ไอ้พวกไก่ด้วยนี่บีม1-1แลกกับมันดิ
เฮ้ยใครเอาอีลินกูไปวะ
<laughs>
จังหวะนี้มาเจอคิวเลนไสยเวทกับกูดีกว่ามา
ไอ้เฮียนี่เอาหมดเว้ย
ไม่ใส่เวทเพื่อนมึง
โอ้ยเท่จัดโคตรโยนเฮียไสยเวทเอลสู โยวิกเทนไฟโอ้ไม่โดน Thing to be the world the
มันจะมีคนหนึ่งที่แปลกเว้ย
baby
ใคร
ไอ้ไม่มีถ้วยวะ ไอ้ไม่มีถ้วยเราอย่าไปล้อเขาเว้ย เขาแค่ไม่มีถ้วยเอง
แล้วเขามีถ้วยเขามีจานมีแก้วด้วย
เอ้ยมันช่วยกูตีไว้ดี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  ขอบคุณนะ
กูเชื่อมกูดูด
มีเล่นแม่งกากว่ะ
เฮ้ยเอา อะไรวะแก๊ส
เอาต่อดีรออะไร
ตอบพ่อมึง จังหวะนี้นะ I'm just a boy so we sing the way to know the see the baby
เชี่ยอะไรเนี่ย
นี่ครับ กลางอาณาเขต
<laughs>
สำหรับชิ้นแรกนะครับเราจะต้อง เป็นคิวเลนโอ้ยเอ้ยกูเลยโอ้โห
โอ้ยโอ้ยบีมโอ้
โอ้ย
ยบีมโอ้ยโอ้ยซ่าซ่าซ่า โอ้ยโอ้ยบีมบีมช่วยพี่ด้วยบีมบีมบีมเอาบีมไปไหนอะ
ไอ้ ดูของอยู่ ตายแล้วดูของก็อยู่ดีๆแม่งเอาผมแล้วเนี่ย
ไปเมื่อไหร่วะ
นี่ครับตามแกตปองตอวิสเตกูวีเตโน อ๋อใส่เพลงนี้บ่อยๆนะ
อ้าว กินกินกินเชื่อมใครวะน่ะ เจอกูมึงเจอกูมึงเจอกู
มันเป็นเหี้ยอะไรกูแบบคือมันไม่อยากไปกด
มึงเจอกู
carry มั่งเหรอ
มึงเจอกู
เหี้ยข้างล่างกูน่าลงไปย้ำกว่าตรงนี้ไอ้สัส
เฮ้ยข้างล่างเขากำลังแบบ
กูรู้ได้ไง ตัวมึงอ่ะหน้าไอ้ก๊อฟ
บักบันนี่สู้กันอยู่เนี่ย
เอา dark เอ้ยเอามังกร
เฮ้ยเอาดากเอาดาก
โอ้โหตีโคตรเร็วตีโคตรแรง ตีโคตรแรงช่วยกูทีเถอะกูจะโดนล้านแล้วเนี่ย โอ้โหโดนยกช็อตสุดท้ายโคตรสวยทีมกูสุดยอด very good my team สุดที่รัก
flicker โยก
สุดยอด
flicker โยก
ดูกัน ว่าคิวเลนจะเล่นสายเวทได้จริงๆไหม
ไหนใส่เวทยังไงวะขอควรที่จะตายเลยได้ปะ
ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ
เออพี่ตาย3ตาแล้วบีบ้าพี่ไม่ช่วยพี่อ่ะ
ขาตั้งอยู่พี่ ตอนนี้แหละฮะ จังหวะนี้ ขาตั้งก่อน เอ๊ะจังหวะนี้เราเอา dark แหละมาทีมอยู่คันเยอะขนาดนี้ถ้าไม่ช่วยกูตีกูไม่จะพูดไงล่ะ
มาเดี๋ยวพี่ดูเลือด
ใช่ไม่มีใครช่วยเลย
ดูเลือด dark ก่อน
โอเค กูไม่เอาแม่งละ กูหมดอารมณ์ว่ะ อีตับคิวกลางเมดอุ้ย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 
วิเกือบเกือบเกือบดีนะแก๊กโง่
ข้างหลังแฟนอะไร
กระต่ายมาดิกระต่ายขอจับหน่อยขอล่ามโซ่กระต่ายหน่อย
แต่พี่ล่ามโซ่ผีเสื้ออยู่นะพี่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
<laughs> บีม
อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วไอ้ชื่อ ขาดครึ่งเลย
ごめん、天内。
ถ้าตับคีมันนายเฮียยังขอให้โดนดึง กูน่าจะช่างผิดคน
ล้วงไอ้บีมล้วงล้วงใครก็ได้
ล้วงไงทีนะ ถึงเวลาโกโจ โยวิเกนไคไอ้เหี้ยไม่ตาย
บ้านกระต่ายเฮียนี่มันเอาจริง สลิมกูมีไว้ประดับทีมเหรอเนี่ย
<laughs>